ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers วันนี้เปิดบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse ครับ เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการมาเยือนของทีมพลังหนุ่ม Oklahoma City Thunder ครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้านเป็นเคนนี่เอ็ดกินสันวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชของ โอ เค ซี ครับโค้ชหนุ่มอย่างมาร์คเดโน โดยผลงานเกมล่าสุดของ Cleveland Cavaliers ครับก็ชนะมา สิบ กว่าเกมรวดครับ เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะชาร์ลอตฮอร์เน็ตได้ค่อนข้างขาดลอย หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยห้า ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นดารุสกาแลน ยี่สิบห้า แต้ม สาม รีบาวด์ สอง แอสซิสต์เสริมด้วยโดโนแวนมิเชลครับ สิบเก้า แต้ม สาม รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ เจ้าหัวฟูจาเรตอาเลนครับ สิบเก้า แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์ สอง แอสซิสต์สุดท้ายเป็น Cleveland Cavaliers ครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบสบายๆ ส่วน Oklahoma City Thunder ครับก็ชนะมาเป็น สิบ เกมรวดเช่นกันครับโดยเกมล่าสุดสามารถเอาชนะบอสตันเซลติกแชมป์เก่าซีซั่นที่แล้วได้ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยห้าต่อเก้าสิบสอง โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่งทางด้าน โอ เค ซี เป็นเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ สามสิบสาม แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์ หก แอสซิสต์ เสริมด้วยแอนดรูว์วิกกินส์ครับ สิบห้า แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ สอง แอสซิสต์และลูเจนส์ดอต สิบสี่ แต้ม หก รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์สุดท้าย โอ เค ซี เอาชนะไปได้แบบสวยงามในเกมนี้ ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับเริ่มจากเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers ครับประกอบไปด้วยไดรุสกาแลนตำแหน่ง point guard ดวลกับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ ในตำแหน่งนี้ก็ต้องเรียกว่าดีกันคนละอย่างครับแต่สุดท้ายท้ายสุดครับเชกิเจสเหนือกว่า shooting guard ครับโดโนแวนมิเชลครับสไปเดอร์แมนจะได้ดวลกับเคสันวอลเลสตำแหน่งนี้แน่นอนครับ shooting guard สไปเดอร์แมนโดโนแวนมิเชลเหนือกว่ามาก ไปกันต่อที่ small forward ดีนเวดเจ้าพ่อการยิง สาม ดวลกับลูเจนส์ดอตนี่เล่นเกมรับดีครับแล้วก็ทะลุทะลวงวงในได้ดีครับดุดันตำแหน่งนี้ก็ถือว่าดีคนละอย่างครับส่วน power forward ในวันนี้ Cleveland Cavaliers เป็นเจ้าพ่อวงในอย่างอีวานโมบลีครับจะได้ดวลกับทางด้านจาเลนวิลเลียมส์ นี่ก็โดดเด่นทั้งเกมรุกเกมรับแต่ส่วนตัวมองว่าเกมรับอีวานโมบลีดูดีกว่าชัดครับ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับทางด้านจาเรตอาเลนจะได้ดวลกับไอเซียฮาร์เทนสไตน์ครับตำแหน่งนี้เกมรับก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับแต่ชอบเจ้าหัวฟูมากกว่ารีบาวได้อย่างแม่นยำและแน่นอนครับตัวนี้เหนียวหนึบ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านมีแค่ไอแซคโอโคโรเท่านั้นเจ็บบริเวณไหล่ครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนคนสำคัญอย่างเชดโฮมเกรนครับ รวมถึงอเล็กซ์คารูโซ นี่ก็เป็นสองคนสำคัญที่ลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนของทีมเยือน โอ เค ซี ในวันนี้ เราไปดูโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันอีกครั้งเริ่มจากเจ้าบ้านครับ Cleveland Cavaliers แล้วนี้ประกอบไปด้วยไดรุสกาแลนด์เดนแวนมิเชล ดีนเวด อีวานโมบลีและจาเรตอัลเลน ส่วน Oklahoma City ธันเดอร์ประกอบไปด้วยมาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ เคซันวอลเลส ลูเจนส์ดอตจาเลนวิลเลียมส์ ไอเซียฮาร์เทนสไตน์ครับ โดยเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers ยืนหนึ่งในสายตะวันออกชนะ สามสิบเอ็ด แพ้ สี่ ส่วน Oklahoma City ธันเดอร์ยืนหนึ่งในสายตะวันตกชนะ สามสิบ แพ้ ห้า เกมนี้ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของทั้งสองสายมาดวลกันเองครับ Key MATCHUP ในวันนี้แน่นอนสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชลซีซั่นนี้ ยี่สิบสามจุดสาม แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบหก ส่วนทางด้าน Oklahoma City ธันเดอร์ line-up นี้ครับ ก็แน่นอนครับเป็น key man อย่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ สามสิบเอ็ดจุดสาม แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบสอง และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นบาสที่เดาผลยากจริงๆครับ เป็นทีมอันดับหนึ่งของทั้งสองสายมาดวลกันในเกมนี้ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ Cleveland Cavaliers ในซีซั่นนี้โดดเด่นมากเรื่องของเกมรุก ส่วน Oklahoma City ธันเดอร์โดดเด่นเรื่องของเกมรับครับ แล้วก็เกมรุกก็ถือว่าเล่นพอใช้ได้ครับ และเกมนี้ครับก็ถือว่าเป็นบาสที่มีความสูสีน่าจะผลัดกันนำผลัดกันตามไปในแนวสูงต่ำน่าจะปลอดภัยกว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด ผ่านได้ยืนฝั่งสูง
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ